ลุย
Thank you for sunshine.
อะไรของมันวะสูโอ้ย Easy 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 อ๋อโอ้ Oh yeah for me. Oh my god. X K X. Yeah, I love.
มันมันสวย
อย่ามาห้าวน้องพี่พี่ตึง โก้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 
Go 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 go
มัวแต่ติ๋มแล้วเมื่อไหร่จะได้ชิมแกงมาเลยมาเลยแค่ตัวเดียว
go ไปครับ
แค่ตัวเดียวออกมาโอ้ อ่าเก็บคนเดียวเลยเอาดิเอาดิอู้ตันยองโอ้สี่ตัวอู้ ตันยอง the winner oh my god คิวคิว
เมื่อกี้
my คิวอู้
โอ้ my god ตันยงโตโคตร
My kill oh my god ตันยอง very good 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 play good play oh my god ตันยอง
ตันยงโคตรโคตรเลย ครับ ห้า
so good
ห้า ขึ้นไม้หมดไม้หมด
so good pro player pro player oh my god
แตกหาไปเลย แล้วเก็บหมวกอะพี่
เอาไปเลยใครไม่มีเอาไปหมวกเพื่อนหรือเปล่าเราเราเรามีอะไรคิวดู เย้ มัน บอกว่าพี่
I love you I love you
บอกว่าพี่ไม่ฟัง
Love you Love you Abdul. Love Abdul. Love Abdul.
ก็ไม่คุณยุ่งอ่ะ
Love Abdul.
ไม่อับดุลยุ่งอ่ะใครจะอยากนี่อย่างกับตลาดสดเลยอ่ะ เนาะ อย่าฆ่าฉัน
ว้าว มันน่าจะปาไม่โดนนะเพราะมันติดติดไม้
ไม่อับดุลยุ่งอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ได้อะ
บัตรไอ
พี่ขึ้นไปดิพี่ขึ้นไปดิอ่ะ
หืม
ขึ้นไง
จัดเชดเนาะจัดเชดจัดโจก จัดโจก
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้เร็วเร็วเร็ว โอ้ my god โอ้
เฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
โอ้ my god
ทำไง ทำทำไงต่อพี่ผมขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
ทำไงต่อ
โอ้ what the fuck มาผิดที่ บักผิดที่ก็เหมือนคดีติดตัว โอ้โนมาผิดที่เฮียเลี้ยวผิด หืม
มันขึ้น
no no oh my god
ครับ
ฮะ
มัน
อะ นี่ยิงใครนี่เป๊ะโดนด่าเลย มีหมูตรงไหนที่จะช่วยยิงอ่ะ
ว้าย
<laughs>
ต้องไปไหม
ถ้าพี่หยงโดดลงไปคือตายเลยใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยวไปช่วย ช่วยทันไหมเนี่ยโอ้ไม่น่า โอ้ sorry bro
ช่วยเพื่อนดิ
sorry sorry มันไม่ทันอ่ะ พี่พี่พี่โดดลงมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบเองเดี๋ยวเดี๋ยวรอชุบเดี๋ยวรอ มันเปิดแล้วมันหนีอ่ะตอนแรกได้ยินเสียงเท้า
เฮ้ยดีอ่ะไม่โดนวงอ่ะ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้มันมีบาเรีย เฮ้ยมันมีบาเรีย หรือว่าอยู่ในทอง รออยู่ในทองก่อนอ้อข้างนอก โอ้ my god
ช่วยไหน ไม่ดีพี่เอ้ย
ใครเก็บของอับดุลไว้อะ
อยู่กับผมมาแล้ว
พี่หยงจะโดดไปหาแล้วนะชุบพี่ได้ไหม
พี่พี่รู้จะโดนตรงไหนนี่พี่ปกติ
อันนี้ไงจะโดดลงไปถังเนี่ย
ข้างนอกใช่ไหมข้างนอก เดี๋ยว เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
มันไม่ให้โดดว่ะ
พี่พี่จะตายไหม
มันเป็นบาเรีย ออกไม่ได้อะ
วิ่งไป
งั้นพี่จะน็อกตัวเองนะหนูออกมายังออกทางสั้นยังพี่หยงจะรอ
ออกแล้ว
ถ้าพี่น็อกพี่จะคานลงได้ไหมวะ ถ้าน็อกคานได้ไหมคาดว่า
ไม่รู้ว่าพี่ พี่ต้อง ผ่านไป
มันไม่ให้ออกอ่ะ
ยังไงก็ต้องออกแล้วเวลาเวลาจะเกิด ออกได้อยู่นะ ถ้าออกได้ ต้องตัดสินใจแล้วเร็วๆเลย ไปเร็วไปเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง
ออกทางนี้ก็ไม่ได้
ไง ต้องรีบตัดสินใจเลย
ไม่ได้ ฆ่าตัวตายอย่างเดียว พี่หยงต้องต้องต้องน็อกอย่างเดียวถึงจะออกได้
พี่ก็ต้องแบบ อะไร
พี่หยงน็อกก่อนนะทางนั้นนะ
โอเค มันออกไปไม่น่าออกได้นะเอาแล้ว ไม่งั้นเป็นเรื่องแล้ว
เอาไม่ได้
ยังไงเนี่ยพี่ต้องคุย
ตายฟรีฮะ ไม่เป็นไรเป็นการเทส
พี่ ยืดยืดไป
มันบั๊กผิดที่ไงมันต้องบั๊กเข้าข้างในนี่บั๊กอยู่ข้างนอก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรของไม่มีอะไร
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย มันทำบาเรียไม่สามารถคานได้ สงบสุข โอเค บายบาย
จะไม่ตาย